สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง bavinci วันนี้เราก็อยู่กับเกม Strategic สุดสนุกที่ยังคงเป็นกระแสตลอดกาล Golden Spatula เป็นเกมที่เล่นบ่อยมากๆครับ ติดแค่ไหนขนาดเสื้อยังมีเลยแหละ ในวันนี้ครับเขามีอัปเดตใหม่ New Season K.O. Coliseum ที่มีธีมหลักเป็นอนิเมะที่เราคุ้นเคย บอกเลยว่าน่ารักน่าเล่นขึ้นเยอะ ใครยังไม่เคยเล่น หรือยังไม่เล่นซีซั่นนี้ สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย วันนี้ผมจะมาสรุปความเจ๋งของ patch นี้กัน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคลิปครับ เข้าเกมมาแล้วก็เป็นธีมอนิเมะเลย ตื่นเต้นเร้าใจสุดๆ แถมน่ารักอีกด้วย อย่างแรกก็ต้องมาพูดถึงทีมหลักใน patch นี้กันก่อน K.O. Coliseum ตัวละครทุกตัวถูกปรับดีไซน์ให้เป็นสไตล์อนิเมะครับว่าจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ก็ตัวนี้ มาดีไซน์ให้ความรู้สึกอนิเมะบางตัวที่เราคุ้นเคย โดยเฉพาะตัวละครผู้หญิงนะเหมือน Star Guardian เซเลอร์มูนสุดๆไปเลยอะไม่น้อยหน้าตัวละครผู้ชายก็ให้ความเท่ครับ feel เหมือนอนิเมะต่อสู้สมัยก่อน เห็นบอกว่าแต่ละตัวได้รับแรงบันดาลใจมาจากอนิเมะที่เราคุ้นเคยด้วย ดูสิขนาดตัวจิบิยังเหมือนซุปเปอร์ไซย่าดราก้อนบอลเลยอะใครคิดว่าเหมือนตัวไหนก็คอมเมนต์แชร์กันได้ครับ ส่วนตัวชอบทีมนี้สุดๆไปเลยอะสบายตาแถมยังน่ารัก นอกจากมีธีมใหม่แล้วก็ยังมีระบบสุดครีเอทีฟด้วยฟีเจอร์ใหม่ที่เรียกว่า Power Snack เป็นก้อนผลไม้แบบนี้เลยจ้าที่ในรอบ 1-3 และ 3-6 ผู้เล่นจะได้รับ Power Snack ซึ่งเมื่อนำไปมอบให้กับฮีโร่จะสามารถเลือกพลังพิเศษได้ โดยผู้เล่นสามารถเลือก1ใน3เอฟเฟกต์เสริมเพื่อเพิ่ม buff ให้กับฮีโร่ของตัวเอง โดย Power Snack ตรงนี้สามารถถอดออกได้ด้วย และหากเลือก Power Snack จากซีรีส์เดียวกัน 2 ชิ้น จะเกิด Power Snack Synergy หรือการทำงานร่วมกันให้ได้ผลลัพธ์ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น สุดยอด และแน่นอนสำหรับสายแฟชั่น แผ่นนี้มาพร้อมกับจิบิใหม่ Perfume Gem Series Skin ตัวแรกจิบิ Perfume Gem เจนน่าน่ารักสีเขียวหวานๆตัวที่ 2 จิบิ Perfume Gem ไลเว่นและตัวสุดท้ายจิบิ Perfume Gem ออเลน่ามาในลุคสาวใช้สุดน่ารัก อีกทั้งยังมีกระดานใหม่ Cat Chess Board เป็นน้องแมวสุดน่ารักตะมุตะมิ มีน้องแมววิ่งข้างๆด้วยล่ะ นอกจากนี้ยังมีของแจกเยอะมากไม่ว่าจะเป็นจิบิเฉียวชี่ และวิสเกอร์ แค่ทำภารกิจต่างๆ ก็ได้รับมาฟรีๆแล้ว รวมถึงได้กรอบโปรไฟล์รูปโปรไฟล์และ emote ด้วย นอกจากนี้ยังมีอีเวนต์แยกแจกน้องเพนกวินจิบิสุดน่ารักเพนกวิน feature ไหน 3 ดาว มีทั้งเอฟเฟกต์และอื่นๆ แค่เข้าไปเล่นเกมบ่อยๆทำภารกิจก็รับตั๋วกาชามาหมุนแบบฟรีๆ นอกจากนี้ Battle Pass ในซีซั่นนี้ก็คุ้มค่ามากๆ จะปลดล็อกแพ็คไหนก็ได้ แต่ถ้าปลดล็อกแพ็คสูงสุดก็ได้ level up ไปเลย มีของแจกเยอะแยะไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นจิบิลีซิน ไข่ Little Legend อีก 3 ใบ ของอื่นๆ รวมถึงกระดานใหม่ด้วย ซึ่งคำนวณแล้วราคาอยู่ที่ 399 บาทเท่านั้นเองอะไปต่อ มาพูดถึงเรื่อง comp กันบ้าง ไม่ว่าจะเป็น Mighty Mech ที่สามารถเรียกหุ่นยนต์ออกมาได้ Soul Fighter ยิ่งต่อสู้นานเท่าไหร่ก็จะยิ่งเก่งมากขึ้น Crystal Gambit ยิ่งแพ้จะยิ่งได้รางวัลมากขึ้น Battle Academia ยิ่งของสวมใส่เยอะก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น และยังมี comp อื่นๆอีกมากมายหลากหลายให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกันครับ และแน่นอนตัวละคร 5 บาท ไม่ว่าจะเป็นลีซิน ปล่อยพลังได้ถึง 3 รูปแบบตามทักษะที่ใช้โยเนะ skill ultimate สุดเท่พร้อมการแช่แข็งทั้งฉากไซล่าปลูกดอกไม้ต่างชนิด แยกแถวหน้าและแถวหลังอย่างชัดเจน เกวนใช้กรรไกรตัดอย่างแม่นยำและปักเข็มใส่ศัตรูอย่างรุนแรงรอนที่เหวี่ยงศัตรูให้กระเด็นออกไปนอกสนาม และเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับงั้นๆโดยแมตช์นี้ผมจะเล่น Mighty Mech เป็นหลักครับ แล้วก็มีอย่างอื่นผสมด้วย มาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างวิตัวละครน่ารักอ่ะโอ้นี่ไง ผลไม้ Snack Power Snack นี่กินเลย นี่เราก็จะลองเล่น comp ใหม่ๆนะ ดูว่าเรามีอะไรยังไงบ้าง มา ฮึบ ฮึบ เรากำลังจะพ่ายแพ้ <laughs> เปิดมาก็แพ้เลย Mighty Mech ก็น่าสนใจนะเนี่ย ที่มันอัญเชิญ Mighty Mech ออกมาได้นี่ เป็นการ summon ความพิเศษออกมานะครับ แต่ว่าเราต้องมีหลาย ๆ ตัวนะ เรามี Mighty Mech เพิ่มแล้ว นี่เอา อาร์ท็อกมา เอาอาร์ท็อกมาเสริมกำลัง ต้องดูของไว้ล่วงหน้าเลยนะ เกมพวกนี้มีความล่วงหน้านิดนึง แล้วก็ดูว่าแต่ละอันเนี่ยมันโจมตีกายภาพหรือว่ายังมาให้เอาไปใส่นี่เอาไปใส่โอเค น่าจะพ่ายแพ้ยิงรัวเหลือเกินนะคุณพี่เดี๋ยวรอก่อนเลยเฮือโอ้โหท่ายิงเขาอลังการเลยปะถึงคราวจะเลือกของเลือกอะไรดี อยากได้ธนูธนูโอ้ธนูฮึบ จะได้โจมตีเร็วๆโจมตีเร็วๆผมว่าผมจะไปเล่น Mighty Mech ว่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยสลับ The Crew ออกอีตัวนี้ Star Cutter ใส่เข้ามาเลยนี่เป็นไง เรามีน้องหุ่นยนต์น้องหุ่นยนต์ตรงนี้แล้วด้านซ้ายสุดเห็นไหมเพราะว่าเรามี Mighty Mech ครบแล้วไงมันก็จะอัญเชิญน้องหุ่นยนต์ออกมา โอเคทีมเรือดูเป็นรูปเป็นร่าง เจอกระมอน ตีมันบึบบึบบึบ โอ้ใส่ให้น้องไม่ได้นึกว่าใส่ได้นะถ้าใส่ได้มันจะเจ๋งแจ๋วเลย มันเริ่มจะตื่นเต้นขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชม The Crew เอามาก่อนนะครับ ตึงปิ้ว เออกะลากะลาเริ่มเก่งแล้วนะครับผมอ่ะนี่มันพอสมมติใส่ผลไม้ใช่ป่ะมันจะเลือก buff ได้เว้ยเราเลือกได้เลยว่าจะเอาแบบไหนนะครับแต่ว่าถ้าเราได้อันซ้ำๆเนี่ยมันจะเกิดการ synergy กันนะแบบ power up แบบแรงๆนะเลือกอะไรดีเลือกนี้ละกัน ตอนนี้เรามี Crew 3 Mighty Mech 3 แต่ว่าถ้าเราจะเอา Mighty Mech เก่งๆ เราต้องเอา The Crew ขายออกอะดิเพราะว่ากระดานมันไม่พอเนาะเราอยู่ที่2นะไม่ใช่ขี้ๆนะจ๊ะเนี่ยนี่มันดูมันจะเก่งๆอะทำเป็นจะเก่งๆหรอตัวละครมันน่ารักขึ้นเนาะพอเป็นอนิเมะอะถึงคราวต้องเลือกโอ้โหเอาไปหมดแล้วชีวิตสิ้นชีวิตเอาไปหมดเลยคุณพี่เนี่ยแล้วมองไม่เห็นว่าอันไหนมันยังมีอยู่ นี่เลือกไปเลยงงๆนี่ Mighty Mech ผมมีประมาณ4ตัวแล้วนะ ดูเก่งขึ้นปะปิ้วยิงลำแสงแรงไหมไม่แรง ก็ยังไม่มีดาวอ่ะโถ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  วิดูดีชละ Mighty Mech ผมเริ่มเยอะแล้วอ่ะมีตัวแทงอีกอ่ะมันต้องขาย The Crew แล้วป่ะ ตึงต้องขายอ่ะต้องขายบางสิ่ง อุ้ยเต็มคือเราอยากจะทำ comp แบบเต็มๆอ่ะเพื่อความสนุกสนานนี่เท่สุดๆอุ้ยยังมี6ตัวอยู่เลยอ๋อไม่ทัน ยังไม่ได้ใส่ผลไม้ด้วย แล้วก็ใส่เกาะไฟให้นี่ให้ตัวแทง ปึ้ง จะสู้เขาได้ไหมล่ะแทงเรายังอ่อนด้อยแทงเรายังอ่อนด้อยประสบการณ์อยู่ไป โอ๊ย กระเด็น นี่เท่าที่หนึ่งเราก็จะได้เลือกช้านะสำหรับ item สุ่มมาเลยนะจริงอ่ะได้อะไรมาได้อะไรมายังไม่รู้เลยมันยืนทับกันอ่ะ นี่จาวานเลเวล2ไม่ใช่ดาว2ดาวเลเวล2อะไรต้องปั่นแล้วครับตอนนี้ต้องรีบ เดอะครูหรอ เดอะครูไม่ใช้แล้วอะถ่ายไปหมดแล้วคุณพี่ตอนนี้เป็น Mighty Mech กับ Sorcerer ไม่รู้ชอบมากเลยยิงเลเซอร์อะไรอีกโอ๊ยอะไรอะโอ๊ยมันมีแบบหนำหนงหนำหนามแต่ก็ไม่ขนาดมือเธอว่าจะถึง7ป่ะคือแพ้ชนะไม่รู้แต่ว่าอยากจะไปให้ถึงเราจะไปให้ถึงจุดนั้นหา Mighty Mech อย่างเดียวลืมไปว่ามีลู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 มันสามารถเลือกสัตว์เลี้ยงได้นะมันมี comp มันคนเดียวนี่คือไม่สนใจใครคอกมาอีกแล้วไปเลยชอบอ่ะลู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 มันแบบชี้ไปข้างหน้าแล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ยแล้วเป็นภาพแอนิเมะนะดูของเมาน่ารักปะสิงโตอ่ะวินี่ของเมาสามารถเพิ่มเลเวลได้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ทีนี้มันเหมือนจะเก่งๆอ่ะทำไมมันเก่งขึ้นอ่ะตายห่า หมูโดนยิง <laughs> สู้มันอย่างน้อยเรามี3ดาวแล้วเราจะต้องสู้ได้บ้างดินี่มันอึดจังเลยอะคุณเป็นใคร ถ้าอีกคนนั้นเราสู้ไม่ได้อีกคนนี้เราอาจจะสู้ได้ ไหม นี่สละสลวยสวยงามสวยเก๋ปึ้งยิงเข้าไปเลยต้องไงครับต้องงั้นครับ ปึ้ง ฮ่าฮ่ามีคาเคนอะ นี่อย่างน้อยเป็น top 4น่ารักเนาะพอเป็น top 4แล้วมันมีอนิเมะขึ้นมาอย่างเงี้ยแอนิเมชันขึ้นมาแบบเธอเป็น top 4แล้วนะน่ารักดีนะคือบางทีอะเราไม่ได้ดูการต่อสู้เลยอุ๊ยนี่3ดาว3ดาว อุ้ยมี3ดาวหลายตัวแล้วนะครับเนี่ย ทำเป็นเล่นแต่5ดาวยังไม่มาดิ ไม่เป็นไรเราทำแบบเก๋ๆ ทีมเราเขาเอาสู้เขา น้องกระเด็น <laughs> นี่มันเก่งมาจากไหนอะนางนั่นรักเหรอเจอนี่อีกแล้วอะแพ้แน่เลยอาจจะแพ้เลย แต่เราอาจจะชนะไม่โอเคพูดผิดขอต่อคำพูด <laughs> ไม่เป็นไรเรา1ใน3และถือว่าวันนี้เล่นคอมใหม่ทำได้ดีและนี่อาจจะเป็นตาสุดท้ายของเราเราอาจจะต้องทุ่มเทนิดนึง ไม่ทันแล้วนะครับความทุ่มเทของเราจะมีผลอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับกับ Mighty Mech ยังงูปลาปลาอยู่ถ้าสมมติฝึกซ้อมอาจจะเก่งกว่านี้นะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีแววอะไรแววจะแพ้หรือเปล่าอ๋อตัว5มัน5ดาวไงตัวใหม่อะ5ดาวอะก็ว่าทำไมกูแพ้เขามี5บาท3ดาวเนี่ย นักมวยปั้มเนี่ย ยิ่งหมูตุย <laughs> ไม่เป็นไรอย่างน้อยได้ที่2โดยแมตช์นี้ผมจะเล่น Supreme Cell และ Heavyweight เป็นหลักครับแล้วก็มีอย่างอื่นผสมพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยตาใหม่เริ่มใหม่อะไรใหม่ๆเดี๋ยวลองเล่น comp ใหม่ดูได้อะไรอะ Heavyweight มันเหมือนจะมาดีตัวนี้คือใน patch ที่แล้วนางเป็น5ดาวนะน้องแซกของเราอันนี้คือน้องกลับมาเป็น1ดาวแบบตะบูตะบีตอนนี้ผมมี Heavyweight กับ Super Cell ลองเล่น Super Cell ไหมเซลที่สร้างความเสียหายมากสุดในรอบที่แล้วคือในตาต่อไปก็จะเลิศ Power Snack นี่ต่อย นี่ผมไม่ใช่แค่แทงนะครับใส่ปึ้งนะ มันจะเริ่มเลิศละอย่าลืมเก็บของนะในแต่ละรอบอะทุกคนบางคนชอบลืมยิงไปลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีนี่ท่าเวอร์มากนี่จะใช้ยัง กว่าจะเดิน นี่ up level นี่ level up แล้วใส่เคนเนนได้แล้วนี่ไงไปเลยลูกปึ้งเคนเนนมันตีใกล้ตีไกลอ่ะหนูเป็นนินจาหนูอาจจะตีใกล้หรือตีไกล อุ้ยถึงดาวเขาเลือกแล้วอ่ะฉันเลือกอะไรได้เรายังเป็นที่หนึ่งอยู่นะเฮ้ยยังไม่แพ้กับอีกคนหนึ่งฉันต้องได้ที่สุดท้ายแน่ๆเลย ปึ้งอุ้ยเคนเนน2ดาวแล้วปึ้งฮ่าแต่ที่ถูกจริงๆที่ให้ผลไม้กับน้องมันจะเก่งๆปะนี่เคนเนนก็คือเดินเข้าระยะประชิดนะครับอู้เดินรัวกูสับไม่ยั้งสับ อุ้ยเลเวลเพิ่มแล้วอะแต่ว่าตัวละครยังมีไม่ครบอะก็น่าจะเล่น Supercell กับเฮฟวี่เวทนี่แหละ Supercell อะไร Supreme Cell ตอนนี้เราค่อนข้างที่จะหลุดโลกประมาณหนึ่งเอาผลไม้จากน้องเคนเนนออกนะมาให้น้องยิงไกลๆตัวซ้ายสุดนี่ดีกว่าปึ้ง ยิงมันปรุมเห็นได้ตายเลยคือน้องเป็นปืนกลล่ะถ้าน้องได้ใช้ skill บ่อยๆคือตายห่าสุดๆอุ้ย2 บาทแต่มีประโยชน์สองบาทแต่เก่งนะเนี่ยไหน ฮึบนี่แน่นี่แน่นี่เฮลิอุสเราแบบเวอร์มากกระโดดกระเด้งกระโดดกระเด้งกระโดดกระเด้ง กระโดดกระเด้งในอุสก็คือเป็นตัว damage ด้านหน้าอีตัวข้างหลังก็ยิงบู๊ ต้องเงี้ยอุ้ยเรายังไม่มี3ดาวสักตัวเลยอ่ะ นี่ไงเป็นไงสมพรปากเทนเน้น3ดาวแต่เราจะไม่ได้ให้น้องเป็นตัวแบกเท่าไหร่ ปึ้งยังไม่ค่อยใส่ item เท่าไหร่เลยนะเพราะว่าไม่รู้จะผสมอะไรตอนเนี้ย เราจะได้ Supreme Cell ครบปะนี่ไง อาคาริอาคาริอาคาใจนี่ไงล่ะอาคาริมันเป็นเหมือน feel assassin ปะไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่ามีตัวแบบไม่สมประกอบเยอะไม่สมประกอบหมายถึงว่าซื้อมาแต่ยังไม่มีดาว ไม่มีของด้วย เอ้ากดผิดเมื่อกี้แซก3ดาวได้ตายห่านี่ไงล่ะแซก3ดาว ปึ้ง ฮ่าฮ่าไปลุย ตี ตี โอ้ย มันมีโยเนะหรอมีโยเนะหรอมันไอ้นี่ทั้งฉากอะไม่รู้แต่ตายไปเลย <laughs> เลือกของอีกแล้วเลือกอะไรดีอะจะมีอะไรให้เลือกโอ้ตายอยากได้ธนูได้ไงตายห่ากูพูดเสร็จปุ๊บเอาไปเลยเอานี้ก็ได้คุณลุงฮะเปลี่ยนเป็น2ดาวปึ้งไพศาลเมื่อไหร่จะ3ดาวอยากให้มันเก่งๆกว่านี้นี่ ไปลุย นี่อาคาริกูไปแล้วครับคือถ้ามันใช้ไม้ตายพลัง skill มันได้เดี๋ยวเห็นปะปุ๊บไปข้างหลังเลยอะเวอร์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  อาคาริเลิศมากคืออีทีม Supreme Cell มันเก่งกันคนละเรื่องอะเนาะเอาล่ะเราเริ่มมาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วเราต้องผสมของได้แล้วนี่อันนี้ได้มาจากใช้ augment นะมันสามารถเสกเอ็กโคออกมาได้มาช่วยตีเท่ากับ powerful ขึ้นนี่ไม่สนใจ พระต้านทานเวทหรออะไรมันจะดีขนาดนั้นหาของก่อนเงินเยอะเหลือเกินโอ๊ยจะแพ้หรอ ไม่อย่าทำแบบนี้ อุ๊ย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 ดีมากใครตะทำให้มันดีๆ <laughs> สะใจใช้อะไรดีล่ะเนี่ยไม่เหลืออะไรแล้วโอ๊ยไปอีกแล้วกูยังไม่ทันเริ่มทำอะไรเลยเราก็หาของหาอะไรไปเนาะโอ๊ยโดนน้ำแข็งอีกแล้วทำเป็นเก่งนี่ทำเป็นเก่งหรอเจอ3 ดาวอะครับ นี่ไง3 ดาวหรอเราก็มี อะไรดีอะตอนเนี้ยคือลกไปหมดแล้วนี่อุ้ย ดาเลีย3 ดาวแล้ว อุ้ยเรามี3 ดาว4 ตัวแล้วเนี่ยคืออยากได้ธนูสะบั้นเหรอให้อาคาริไหม คืออาคาริมันดูเก่งๆอ่ะ มันไปฟันปุ๊บปุ๊บข้างหลังตายเลยอ่ะเอาว้าไปไหนกูจะใส่ของ ที่อยู่ไหนลูกปึ้งไปเลย บับ <laughs> ตุยเฮ้ยเหลือ4 คนแล้ว4 คนนี้นั้นเหลือ1น่าจะตายแหละนะนี่ให้อาคาริแรงๆเลยให้มันชับทีเดียวตัวหลังตุยเย่นะอันนี้คือแผนของเราแต่ทำได้ไหมคืออาคาริอย่าตายก่อนนี่โอ้ยชอบแบบพลังซูเปอร์ไซย่าปู ว้าไปข้างหลัง อาคาริมันแบบปิ้วปิ้วไปข้างหลังแล้วดูดิ นี่แน่ <laughs> เหลือ3 คน นี่สู้กับใครอ่ะปูยักษ์โอเคกูแพ้ปูแพ้ปูไม่เป็นไรกระเด็นไปเลยอ้อยอ้อยอ้อยเรารู้แล้วว่าเก่งจ้ะน้องปูทำเป็นดีใจชนะแล้วปะเขาเหลือแค่10อ่ะเรา89เลยนะเว้ยเนี่ย Heavy 4 Duelist 2 Supreme Cell 4นี่คือ comp ใหม่นะครับและดูข้างหน้าคือมีแต่แทงแทงแบบโหดมันไม่ได้แทงขนาดนั้นอะมันมี damage ด้วยอะไปลุยปึ้ง ปึ้ง ข้างหลังก็ยิงฟรีอีสปอร์โอ้โหแรงมากไคสะเลิศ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 ไคสะก็ช่วยยิงข้างหน้ากับแทงเนาะ นางอาคาริเราก็ไปตุ๋ยหลัง ฮือนี่แงเป็นแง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 เด้ อุ้ยชนะยัง เย้ จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ใครอยากสนุกแบบนี้เจอกันในเกม Golden Spatula ตอนนี้เขามีธีมใหม่เป็นธีมแนวอนิเมะสนใจก็ดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ